สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็ต้องคุยเรื่องสมาชิกวุฒิสภาทั้งวันเลยนะครับเพราะการเลือกตั้ง <coughs> ระดับจังหวัดผ่านไปนะครับ ก็มีหลายคน ก็ดีใจนะครับที่ได้ผ่านไประดับจังหวัดไปสู้กันในระดับประเทศหลายคน ก็เสียใจที่ไม่ได้ผ่าน ระดับจังหวัดนะครับตัวตึงทั้งหลายแหล่ ก็ตกรอบกันไปเยอะแยะมากมาย มันเป็นการบ่งชี้ว่า คนที่มีชื่อเสียง คนที่โด่งดัง มันจะไม่จำเป็นที่จะต้องได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาหรอกครับ คนที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาควรจะเป็นคนที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนครับ ไม่ต้องโด่งดังก็ได้ครับเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นเกษตรกรเป็นกรรมกร เป็นคนเติมน้ำมันหรือเป็นใครก็ได้ครับเพราะว่าคำว่าสมาชิกวุฒิสภานั้นมันไม่ได้เป็นวัดกันที่ อาชีพนะมันวัดกันที่กึ๋นวัดกันที่ คนที่รักชาติรักแผ่นดินคนที่ มีคุณธรรมมากกว่าครับ พอเข้าไปเป็นสวแล้วมันก็ศึกษากันได้ครับถ้าอ่านหนังสือออก ไปติวได้ไปทำอะไรได้ขอให้ใจนี่มุ่งมั่น ที่จะทำงานให้ชาติให้แผ่นดินและคนพวกนี้ถ้าได้เงินเดือน100,000นะแสนกว่านะเขาไม่ต้องไปทำมาหาแดกอะไรเขาทำหน้าที่สวอย่างเดียวครับ ก็ศึกษาค้นคว้าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เก่ง มันไม่มีการันตีหรอกว่าไอ้คนดังไอ้คนมีชื่อเสียงมันจะต้องเป็นคนดีกว่าไอ้คนที่ไม่ดังคนที่ไม่มีชื่อเสียง ตาย ตอนนี้ผมจะมาคุยกันถึงสวตัวตึงที่เป็นคนที่แจ้งความจับผมครับ สมชายแสวงการ คนคนนี้เป็นนักกฎหมายนะ ก็ประวัติก็บอกไปแล้วในคลิปก่อนๆนั้น แต่ครั้งนี้ เขามาพูดถึงการเลือกตั้งสวครั้งที่ถึงเนี่ยพูดถึงบ่อยมากและถี่มาก แล้วก็ เอาจริงเอาจังมาก ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับผมก็ไปส่องดูใน Facebook ของเขาครับชื่อว่าสมชายแสวงการ มาเยอะมากเอาตั้งแต่ เริ่มแรกเลยดีกว่าว่ากกต.มีไว้ทำไมอันนี้เขาก็โพสต์ ในเฟซของเขาครับเขาก็ไม่รู้เขาถามใครก็ไม่รู้นะแต่เขาก็โพสต์ไปกกต.มีไว้ทำไม ตัวสมชายแสวงการก็คงรู้เองแล้วก็ตัวเขาแหละครับ เป็นคนที่เลือก กกต.ครับเพราะเขาเป็นองค์การอิสระ องค์กรอิสระสวก็จะต้องเป็นคนเลือกนะ เขาก็คงรู้ดีครับว่ากกต.มีไว้ทำไม และถัดมาเขาก็โพสต์ว่าการเตรียมคนผ่านหัว ด่านหนึ่ง ท่วนหน้า ใช้จ้างวานขนคนระดมเลือกโดยอ้างคุณสมบัติอื่นไม่มีตรวจประสบการณ์10 ปี ยากจับมือดมเพราะต่างสมประโยชน์ ทีมหัวรับเงินกลับบ้านเจ้าหน้าที่ไม่ตามสืบ เขาก็คือพูดถึงเรื่องการมีการหัวการมีขนคนมา แล้วก็เจ้าหน้าที่ไม่ตามสืบเจ้าหน้าที่ก็คือกกต.นะครับ แล้วต่อมาเขาก็โพสต์ว่าเหตุใดกกต.ไม่ประกาศรายละเอียดคะแนนทุกกลุ่มทุกอำเภอทั่วประเทศ ผู้สมัครสวไม่ลงคะแนนให้ตัวเอง คะแนนมากมายนับพันนับหมื่นคน แต่ นี่เขาก็มาโพสต์ไว้ลอยๆไว้เขาโพสต์ให้กกต.อ่านละ ก็ไม่รู้กกต.อ่านหรือเปล่าก็คงจะอ่านนะเนาะ คราวนี้ก็มาโทษสื่อสื่อไม่รู้จักถามกกต.ไม่รู้จักตอบสื่อเสือกไม่ถามไงสื่อทำไมไม่ถามกกต.วะ เลือกสววันที่9มิถุนายน67โหวตรอบแรกทุกกลุ่มทุกอำเภอทุกจังหวัด มีคนยอมเสียสละจ่ายเงิน 2,500 บาท ลำบากเดินหน้าเพื่อไปโหวตให้คนอื่นเป็นสวโดยไม่ได้โหวตให้ตัวเองเลยเท่าไหร่ มีมากมายนับหมื่นจริงหรือไม่ ก็เดี๋ยวสถิติก็มีนะครับคนที่ได้0คะแนน ก็คนที่ได้0คะแนนก็คือไม่ได้โหวตให้ตัวเอง นะอันนี้สวสมชายแสวงการก็ตั้งข้อสังเกตไว้ แต่ก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับกฎหมายไม่ได้ทำอะไรคนที่ไม่เลือกตัวเอง มันไม่ได้ผิดอะไร ก็กูไม่เลือกตัวเองกูก็คิดว่ากูไม่ควรได้เป็นสว <laughs> ใช่ปะ อ้าว สงสัยมากครับว่ากกต.ออกระเบียบจัดขัดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ พอดูแล้วยังสงสัยว่าอำนาจในการเลื่อนบัญชีสำรองสมาชิกวุฒิสภาเมื่อครบจำนวน200คนแล้ว มีเหตุตายลาออกหรือเหตุอื่นใดนั้นอำนาจในการเลื่อนบัญชีสำรองเป็นอำนาจประธานวุฒิสภา ย้ำไม่พบในพรบ ว่าให้อำนาจกกต.ไว้ตรงไหน เห็นทีคงต้องร้องศาลวินิจฉัยเสียแล้วว่าออกระเบียบขัดหรือแย้งต่อพรป.หรือไม่ นะอันนี้เขาก็ต้องตั้งข้อสังเกตไว้ว่ากกต.เนี่ยออกระเบียบขัดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะ ถัดมา เลือกสวระดับอำเภอผ่านมานานแล้วทำไมกกต.ไม่เปิดเผยรายละเอียดการลงคะแนนโหวตเลือกสวตรงทุกกลุ่มทุก อำเภอทั้งประเทศ เอากกต.ฟังแล้วก็ จะว่าไงหรือกูฟังแล้วกูก็เฉยๆนะ ถัดมาเสาร์ที่15คืนหมาหอน กกต.ไม่หาข่าวสืบสวนสอบสวนบ้างหรือ ขบวนการฮั้วสั่ง เหมาปิดห้องพักฟรีโรงแรมหลายจังหวัดทั่วประเทศ กกต.ไปอยู่ไหนวะ เขามาเหมาโรงแรมกันทั่วประเทศเลยนะเว้ย ต่อมาใครบอกไม่ซื้อไม่มีซื้อไม่มีฮั้วให้เอาปากกามาวางครับ ตัวเล็กๆในบางพื้นที่จังหวัดในภาคอีสานแห่งหนึ่งที่จัดซื้อเสียงฮั้วกำหนดเป้าหมายให้กาคะแนนตามฮั้วให้เข้าเป้าก่อน การเลือกระดับจังหวัดและเข้าเป้าตามโผ จัดจ้างฮั้ว ที่เขาก็ว่ามา เอายังมีต่ออีกนี่เขาโพสต์เป็นระยะระยะนะโพสต์เกือบทุกวัน คือช่วงนี้สภาปิดไงแกก็ไม่มีเวลาทำอะไรเขาถือว่าผมก็ได้ความรู้กับแกด้วยนะเนี่ยกกต.ก็ควรจะอ่านไว้นะมีคนมาช่วยทำงานนะเว้ยกกต.โดยไม่ต้องเสียตังค์จ้างเลยนะเว้ยช่วยมาเนี่ยพวกเนี่ยเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับกกต.นั้นเลยนะเว้ย อ่ะต่อมา ด่วนกกต.เร่งตรวจสอบข้อพิรุธทุจริตจัดฮั้วเลือกสมาชิกวุฒิสภาทั่วประเทศก่อนเสียกลายเป็นโมฆะทั้งหมด ปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง เมื่อแคนดิเดตสวจากอำเภอห้วยยอดเพียงอำเภอเดียวกวาดเก้าอี้สวไปต่อระดับประเทศมากผิดปกติถึง37ที่จาก19กลุ่ม เหลือที่ว่างให้อำเภอเมืองและอำเภออื่นเพียงแค่3คนเกิดอะไรขึ้นกับการเลือกสวที่จังหวัดตรังครั้งนี้กกต.มีหน้าที่ตรวจสอบอย่างเร่งด่วนก่อนสาย เฮ้ยจังหวัดตรังนี่มันจังหวัดของนายหัวชวนหลีกภัยนะเว้ยมีใครกล้าทำอย่างนั้นหรือวะ นายหัวชวนจะยอมหรือวะ นะเอาก็ว่ากันไป นั่นแหละครับโพสต์เป็นระยะระยะอย่างเนี้ย คือก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนะ คือแกสนใจอะแต่ ผมก็ไม่รู้ว่าในการเลือกตั้งสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรในครั้งที่ผ่านมาสวสมชายแสวงการได้เอาจริงเอาจังกับกกต.แบบนี้ไหม ในการที่มีการซื้อเสียง ในการที่บ้านใหญ่เยอะแยะมากมาย เอาจริงเอาจังแบบนี้ไหมตั้งข้อสังเกตแบบนี้ไหม ผมไม่รู้นะผมไม่ได้ไปตาม แต่ครั้งนี้สวสมชายแสวงการเอาจริงเอาจังมาก มากกว่าทุกสวเป็นคนที่ คุ้มกับเงินเดือน คนอื่นไม่เห็นมาออกมาพูดจาปราศัยอะไรเลยว่าสวอื่นๆนะ ก็ปล่อยให้สวสมชายแสวงการคนเดียวนี่แหละออกมา ก็มีสว วันชัย อันนั้นก็มาเชียร์พรรคเพื่อไทย นั่นก็โอเคนะครับผมแต่เขาไม่ได้มายุ่งเรื่องนี้นะ คืออย่างนี้นะครับผมไม่ได้ไปปรักปรำใครไม่ได้ไปพูดถึงสวสมชายแสวงการเพราะเดี๋ยวจะแจ้งความหมิ่นประมาทผมอีกรอบหนึ่งคดีเดียวผมก็แย่แล้วนะเว้ย ก็ไม่ได้ไปปรักปรำอะไรแต่ผมตั้งข้อสังเกตนะ ว่าหนึ่งถ้าสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้ โมฆะหรือไม่มีการเลือกตั้งหรือมีเหตุปันอันเป็นไปหาเหวอะไรก็ไม่รู้ผิดรัฐธรรมนูญอะไรก็ไม่รู้สวชุดปัจจุบันนี้ก็ยังต้องอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีสวชุดใหม่ครับ เกิดสวชุดใหม่มีชาติหน้าสวชุดนี้ก็อยู่ไปถึงชาติหน้าครับ ถ้าสวชุดใหม่มีไปอีก5 ปีกว่าจะได้สวชุดใหม่สวชุดนี้ก็อยู่ไปอีก5 ปีครับ อยู่กันให้เบื่อไปเลยอยู่กันให้ตายหงตายห่ากันไปข้างหนึ่งเลยอย่างนั้นหรือ นะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามครับสวชุดนี้ก็ดีกว่าสวชุดที่แล้วสวที่สวสมชายแสวงการ เป็นครับเพราะอะไรครับหนึ่ง พวกกะเลกราชอย่างพวกผมมีสิทธิ์สมัครสวครับ พรรคพวกผมหลายคนในเราจังหวัดผ่าน ไปหลายคนครับ อดมือกินมือ ไม่ค่อยมีจะแดกหนี้สินลุงลังได้สมัครสวผ่านไปถึงระดับจังหวัดครับ ในสมัยสวสมชายแสวงการครั้งที่แล้วอย่าว่าจะสมัครเลยแค่คิดก็ผิดแล้วครับ ครั้งนี้มันดีเว้ยมันเป็นประชาธิปไตยเว้ย แม้จะเลือกกันเองก็ทำเถอะ แม้จะมีการฮั้วก็เหอะแม้มีการซื้อเสียงก็ช่างแม่งมันเถอะ มันจะดีกว่าครั้งที่แล้วที่ใครก็ไม่รู้เรื่อง ฮะ คุณรู้ได้ไงพวกคุณสวทั้งหมดนั่นมันฉลาดมันเก่งกว่าพวกผมวะคุณรู้ได้ไงวะ ทำไมผมไม่ได้เป็นสววะ ทำไมไม่มีคนเลือกผมเป็นสววะ ทำไมต้องเป็นพวกคุณวะเป็นคนที่มีอันจะกินมี ร่ำรวยเงินทองมีชาติมีตระกูลเป็นญาติโคตรเน่ากับนักการเมืองอะไรทำนองนี้เหรอวะ ต้องอย่างนั้นเท่านั้นใช่ไหม ครั้งที่แล้วพิษณุโลกมีคนหนึ่งสว ก็คือคุณพิกุลแก้วไกรฤกษ์ซึ่งเป็นพี่สาวของรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ แต่ครั้งนี้มีตัวแทนระดับจังหวัดหลายคน ผมก็ขอให้คนหนึ่งใครก็ได้ให้เป็นสว แล้วดูซิว่าไอ้สวที่ได้ไปจากจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย จะมีผลงานเทียบกับสวพิกุลแก้วไกรฤกษ์ได้ไหมวัดกันแม่งตรงนี้แหละ อ้าว เพราะสวชุด ที่จะถึงนี้แม่งต้องดี ถึงไม่ดีที่สุดมันก็ต้องดี นะ เพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามก็กกต.ก็ให้ครบ200คนไปเลยเอาไปก่อนไปสอยที่หลังก็ยังไงก็ว่ากันไป มันเป็นฝีไม้ลายมือของกกต.นะเว้ย ในเมื่อรัฐธรรมนูญเขากำหนดมาอย่างนี้ก็ต้องทำให้สำเร็จนะเว้ยจะทำวิธีทางไหนก็ได้ ต้องกล้า ไม่ต้องกลัวหรอกถ้าทำสิ่งที่ถูกต้องทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าถ้ามันไม่มีสวชุดที่จะถึงนี้แล้วประเทศชาติมันจะยุ่งมันจะวุ่นวายมากไปกว่านี้ ผมจะบอกให้ นะ ก็ใครรู้จักสวสมชายแสวงการก็แชร์ไปให้ฟังด้วยแล้วกัน นะ ยังไงก็อาจจะได้เจอตัวเป็นๆในตอนสืบพยานก็ขอให้ท่านมาสืบพยานด้วยกันที่แจ้งความจับผมนั่นแหละ อ่ะนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมอย่างนี้นะครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ยพักหลังมันจะแรงไปนะไอ้กิจ มึงไม่กลัวเหรอ บอกไม่กลัวหรอกครับ ไม่ใช่ไม่กลัวกลัวเลย กลัวแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับไม่โดน ยิงตายไม่โดนกระทืบตาย บางทีก็ เป็นเอดส์ตาย เป็นมะเร็งตาย โดนรถชนตาย ก็ตายได้ทั้งนั้นแหละครับ ไหนๆแม่งมีชีวิตมาถึงปัจจุบันนี้จะตายหงตายห่าบ้าง ไม่ใช่หรอกมันต้องตายหงตายห่าอยู่แล้ว ก็ให้ทำอะไรดีๆบ้างเพื่อจะไถ่บาป ก็ทำความเหี้ยมาเกือบทั้งชีวิตก็มาทำความดีบ้าง ก็ยังดีครับหนักจะได้เป็นเบาเมื่อตายหงตายห่าไปแล้ว อ้าว ขอบคุณ คนที่จะสนับสนุนผมนะครับก็สนับสนุนได้นะไปสู้คดี เพราะมันมีค่าทนายมีค่าเดินทางมีอะไรก็ไม่เป็นไร เท่าไหร่ก็ได้ถือว่าเป็นกำลังใจของผมนะครับก็กิ้งกั้งมาแล้วกัน ตอนนี้ผมเขียนหนังสือธรรมะสไตล์กิจครับเล่มละ290 บาทจองกันได้นะครับเงินก็เข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดนะครับกองทุนนี้ก็ดูแลคนดูแลหมามาร่วม10 ปีแล้ว ถ้าดูใน YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นก็มีหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับวันนี้ผมเขียนขึ้นเองเป็น Pocket Book เล่มที่ 37 ส่วนคาถา ส่วนธรรมะสไตล์กิจเป็น Pocket Book เล่มที่ 38 จะเปิดตัวเดือนสิงหาคม เล่มนี้ครับรวบรวมเรื่องราวขององค์เทพเจ้าพิธีกรรมพิธีการ คาถา บทสวดมนต์ ต่างๆแล้วก็เครื่องสักการะต่างๆผมตั้งใจเขียนนะ ช่วยซื้อกันหน่อย290 บาทเช่นเดียวกันนะครับเหมาะสำหรับอยู่ในห้องนอน อยู่ ในห้องพระอยู่ในรถ อยู่ในบ้าน หรือจะซื้อฝากคนที่รักก็ได้ นะครับผม ติดต่อผมได้3ช่องทางครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย ID Line กับเบอร์เดียวกันโทรมากิ้งก้างมาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับร้องเรียนมาก็ได้ตอนนี้ผมรับทำอยู่2คดีคดีแรกก็คือคดี มีผู้การท่านหนึ่งครับพลตำรวจตรีก็มาร้องเรียนผมว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ600 ล้านบาทเดี๋ยวรวบรวมหลักฐานเสร็จจะไปยื่นหนังสือต่อประธานปปช.ครับ แล้วเรื่องที่สองก็คือมาดามเปิ้ลที่อยู่ที่สุโขทัยนะครับ มาร้องเรียนผมว่าโดนผัวเก่าไปพูดเรื่องราวเป็นเท็จ1 ชั่วโมงในรายการของคุณกรชัยกำเนิดพลอยรายการโหนกระแส เดี๋ยวเจอกัน นะ เก่งกับผู้หญิงเดี๋ยวมึงเจอกู นะครับผม นะสองคดีก็มีมาแจ้งมา ผมมีหน้าที่เสือกกับทุกเรื่องอยู่แล้ว มันเป็น อุดมการณ์ผม ที่ต้องเสือกเรื่องของชาวบ้าน <laughs> อ้าว วันนี้ก็ขอบคุณ ที่ติดตามกริชโพสต์ชาแนลด้วยดีเสมอมาถ้าดูใน Facebook ก็เข้าไปกดติดตามใน YouTube ด้วย นะครับผม ขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับกัน